ก็้าพจเจ้าก็พูดแล้วแหละพี่น้องว่าผลมันออกมาเป็นนา้าแดงแต่ว่าอยากให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิบ้งเนาะอ่ะอ่ะมันเป็นนา้าแดงเนาะอ่ะกล่องซูมเข้ามาพี่น้องสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องมอสุดๆสุดคนอีกตึ้มเซ็นเก่าเซนเคยเนาะกะ็มื้อนี้พี่น้อง เฮาว่าชิมาลองกวดโควิดบ้างเนาะเดี๋ยวตัวของฮาเองนี่แหละเนื่องจากว่าในช่วงก่อนหน้านี้ข้าพเจอกะบ่บสสายมาไดประมาณอหาหกมือเกือบอาทิตย์แล้วก็ยังบดีแล้วกะบ่บคิดเนะพี่น้องเนาะแต่ก่อนกะปกติเนาะอ่ะ COVID, าโควิดเขาเจะเรียว่า,วามันมีไข่ขึ้นซูงแล้วก็ดังบ่ได้กิน ลีนเพื่อแตรสชาติแต่ว่าข้าพเจ้านี่บ,บ่มีอาการตัวน,นั้นเนาะคือแบบอ่าอยูแบบปกติอ่ะละเมื่อเช้านี้ล่าสุดเมียเขาไปเบ่งอยู่ในยูทูบเนาะว่าอาการของโอไมคอนแล้วกะ็ปรากฏว่าโอไมคอนมันต่างจากโควิดตัวอื่นคือแบบอ่าลีนหันกัยังหับหูรสชาติแล้วก็ดังกันยังหับหูกินอยู่แล้วกะ็ข้าพเจ้าก็เลยสงสัยเนาะว่าตัวที่เป็นยูเดียวนี้นะ่มันแมน ติดโควิดโอไมคอร์นระโบ้ก็เลยว่าสิลองมากวดเมึงน้องพอดีเขาก็ซื้อเครื่องมาปะไว้แต่ตอนอันนั้นพุ่นล่ะก็ยังบ่ทันได้ลองกวดชักเทนะานอกครั้งนี้ก็สิเป็นครั้งทับอิดนั่นแหละก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดถึกเฮ็ดผิด,ดลองเมึงน้องพี่นอนะ้องเนาะแล้วก็ทาไปเบิ่งผลเพาะมันสิออกเพามเป็นได้ไดตามที่เพิ่นแน,นนะนําเนาะก็คือทําอิดก็คือให้ทําความสะอาดเป็นอ่ามือเป็นแม่ยังของเฮานี่แหละเนาะ ด้วยแอลกอฮอล์อยู่ในเครื่องกวดก็ใสิม่ลดยอัน,นเนาะเขาก็ได้อ่านคู่มือไปแล้วแหละพี่อน้องเนาะอ่านไปหน่อยหนึ่งแล้วกล้องตัวน,นี้ก็คือเป็นการแกะรอบ2แกะไปแล้วรอบหนึงอันนี้เอามาใช้มันคือซือซ่อเนาะตามที่พันแนะนําก็คือใส่ตัวน,นี้แหละแย่ yeah, เข้าไปในหูดัง ทำอิททีเพิ่นบอกอยู่ในครูมือนี่ก็คือเอาโตโอันนี้เออจักมันแมนม่ยังหัแหละเนาะอ่าไม่กว้าแย่ดังบ่เนาะลองเิึงพีเนอะมันแม,นม,นมน่มันแย่บ่เขาน้ำตาออก ความนยายานผู้ชมทุถูกท่านนะอะอแล้วก็ตัวที่เพิ่นบอกก็คือเอาน้ำยาตัวนี้ยอดใสแล้วก็เอาตัวนี้ใสเนาะตามที่เพิ่นบอก เดี๋ยวเขาจะลองยอดตัวนีน้ลงไปบนเพิ่นบล็อกให้ยอดอยู่3สามยอดเนาะหลังจากนั่นก็คือจับเวลา10นาทีรอถ่าพี่น้นองก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไ้เนาะ เดี๋ยวรอถ่ายมันหัดชิบหานน้าที่แล้วก็เกียมมาเบิงผลน้ำกันนะพี่น้องเนาะทีเข้าเห็ดไปมมัน,นี่กับบ้วมันทึกวิธีเรียว่าบุ้ทึกลายหน่อยช้ำใดแต่ว่าเข้ากับเห็ดตามคููมือที่ว่าเขาเจะเด้เขียนลงไปในหนีเนาะเขาชัดแลยพี่น้องเร <c oughs> ิม,มแล้ว ตอนน้ผพันไปเออ่ประมาณสามนาทีน้องพี่นอ้องกล่องเืิงสองคีดมากแล้วพี่นอ้องเห็นไ่มนะเนาะว้าเนาะพี่นอ้องคือแบบ ผ่านไปว่ามันสามนาทีเน่ยานะเริ่มเห็นขึ้น2องคิดพี่น้องแต่ว่าอ่าในคููมือนี่เพราะว่าเวลาที่ว่ามันสิบ็อกผลนดยชัดเจนที่สุดก็คือเวลาสิบห้านาทีเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังปร่ทันหอดพี่น้องโอเคเนะพี่น้องนะก็ตอนนี้เวลาก็าผ่านมาอ่าเนาะ คือความจริงคันบล็อกสิบหานทัที่ตอนสิบหานัที่เท่ากับเบิงลล้งผลเลยแหละพี่น้องนะเราก็ไปทําใจยุ่พักหนึ่งน,งนะตอนนี้ก็อประมาณสิบเก่านัทีนะก็ขับพระเจ้าก็ะหู้แลวแหละพี่น้องว่าผลมันออกมาเป็นน่าได้แต่วอยให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องเดเบิง้งเนาะว่ะอ่ะมันเป็นน่าได้นะอะกล่องซูมข้ามาพี่น้องนี่เนาะ ก็ขึ้นซองคิดเพื่อนเนาะสัดเจนเนาะคือในคููมือเพื่อนบอกว่าถ้าว่าเป็นแบบนี้ก็คือมีเสื้อเนาะก็เออเชื่อว่านะไดะแบบตกใจเพื่อนเนาะแบบเท่ากับบกขึ้นว่าเท่าสิติดนะทั้งทั้งที่ว่าเท่ากับขอนคางที่ว่าจะบ่ได้ออกไปใช้นะช่วงนี้เนาะ คือเขาเริ่มมีอาการนับตั้งแต่ประมาณวันที่เช้าเอ็ดเช้าสองจนมาฮอดมืดกับประมาณหาหกมือ,อมกับบวกขึเละนะว่าที่มปนโควิดคือแบบอาการของเขาคือแบบเป็นวัดเป็นไอทัวๆไปพี่น้องแล้วก็พอดีมื้อเช้านี่่อามีเขาไปใน YouTube แล้วก็ไปเบิ้งอาการเบื่องต้นของโอไมคอนปกติเนาะโควิดสายพันธุ์ที่ว่าพันผ่านมาน,นะพี่น้องแบบ ดังชิบะดิกินลีดชิบะหับรสชาติแต่ว่าขาพเจ้าหันปกติแต่ว่าโอไมกอนมันสัมผัสต่างจากทุกๆสายพันธุ์ที่ผ่านมาหคือโอไมกอนมันดังสามารถทำหูกินได้ลีดยังสามารถทำหูรสชาติได้คือเกา่าแล้วก็เลยเมกวดเบิ้งกับพลปรากฏออกมากก็คือเป็นแบบนี้แล้วนะพี่น้องนะข้นชองคีดก็คือติดมีเชื่อ แต่ก็เข้ากับบุพุเนาะพี่น้องเนาะว่า,าเครื่องกวดแบบนี้มันสิสามารถยังยืนผลนได้จักเพื่อเช่นกันแทนะ้เนาะเพราะว่าอาการของข้าพเจ้านะคือแบบทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบปกติมดเพียงแต่เป็นวัดเนะาะไข่นี่แทบแทบบุมีเลยพี่น้องเนาะคือแบบอาการไขน่นี่คือแทบบุมมีเลยมีแต่เป็นวัดแล้วก็ เรื่องอทางกายเมื่อยอ่อนเพลียหรือว่าเจ็บกลับเนื้ออคือจังอาการของโอมิคอนนั่นคือบ่มีเลยนะพี่น้องเนาะคือถูกยั้งมันปกติมั้งนะยังแข็งแห้งยังเห็ดเวียดได้ปกติเนะมื่อวานนี่ขับเจ้าก็ยังผาฟืนมัดเศร้ามัดแรงยังผาฟืนยังผานั่นยังก็คือเห็ดเวียกได้ปกตินะพี่น้องแบบมันบม่มีอาการมันยังเลยนอกจากเป็นวัดเนาะเพียงแต่ว่า เขามาก,กวดเลยอ่ะมันก็นขึ้นแบบนี้เนาะก็เลยว่าบูพจักรชิวานนะเดย์นะพี่น้นะองเนาะตอนนี้เนาะทางอีเมลเพิ่นกะบบอสบายอยูก่กะได้ประมาณสองมือเรากะหยาดน,นะพี่น้องเนาะหยาดทางอีเมลหยาดทั้ทงลูกทั้งเมียหยาดทั้ทงครอบครัวแหละเพิน่น สิติดน้ำเฮาฮนะน่ะคือเฉพาะทหาข้าพเจ้าติดผู้เดียวใช่กขะข้าพเจ้ากะบ่บ่บ่บบได้คิดมันยังเนาะแต่ว่าคนอื่นๆพ่อแม่อ่าอยเอาน้นองลูกเมียสิ่น่ะคือบ่อยา,าะแขกข้าเจ้าติดน้ำเฮาเนาะพี่น้องเนาะกนะสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กะชิวมีอย่างลายมีแต่อ่า มาแจ่งก็บ,บัญดาพ่อแม่พี่น้องมั่สุผู้สุขคนนั่นแหละว่าอตอนนี้นี่ข้าพเจ้าเองก็บรอดแล้วเนาะคือได้ับเชื้อโอเมคออขึ้นว่าเนาะขึ้ว่าน่าจะแมนเพราะว่าอาการนี่อ่ามันถูกอย่างแต่ไอยัางท่านแน่ใจเธอเนาะต้องให้อ่าทางแพทย์หมอพันยืนยันอีกเทอหนึงเนาะถ้าว่าเป็นไปได้ก็อืม อยากฝากเตือนบรรดาพ่อแม่พี่น้องไม่สุขสุขคนเลยเนาะโบว่าสิไปใช่ไหมใช่กับยักให้พากันหักษาเนื้อหักษาตัวหักษาสุขภาพตัวเองเนาะอ่ะบาบ่อยากให้ทุกคนติดคือจังขับพระเจ้านี่แหลนะเนาะโบว์ชิฟฟ์วอาอย่างเราพี่นอนะ้องเนาะก็ว่ายพบกันไหมในคลิปต่อไปนะั่นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วสบายดี